สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องจันจิราพารวยนะคะ ค่ะ มื้อนี้กับบรรยากาศดีดีเนาะค่ะ พี่น้อง อยู่ที่บ้านแม่อุดรนะคะ ค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องจันจิรานำแหน่เด้อจ้า มื้อนี้นะคะ แม่อุดรก็เรียกพบนะคะ คือฟัน แม่อุดรสิฟันให้นะคะ ฟันโตเด็ดๆ ของแม่อุดรให้นะคะ ค่ะ มื้อนี้จักหน่อยจันจิราสิพาเข้าไปหาแม่อุดรนะคะ แม่อุดรกำลังทำพิธีอยู่ข้างในนะคะ พาเข้าไปหาแม่อุดรข้างในเนาะค่ะเนาะ
แม่ก็บ่รับเนาะ แม่คิดในใจว่า เออ ก็บ่ได้รับดอก ก็โทรหาอยู่ ก็ค่ายากอยู่เนาะ คันได้ก็สิส่งให้ดอก คิดในใจอะนะ สิส่งให้ดอก ว่าซั่นดอกว่า
อ่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ แม่อุดรครับ
เลขมันเข้ามานั่นเรื่อยๆ แต่ว่าพวกอันลูกศิษย์ FC เพิ่นว่าบ่ถืกจักเทื่อ
เออ
จักสิว่านำจั่งใดเนาะ ผู้ใดมีเงินเพิ่นก็ไปร้อยเอา ได้เป็นแสนเป็นล้านเพิ่นก็ได้แม่นบ่
เขาถูกหลายบ่แม่
เขาก็ถูกหลายอยู่ ผู้ถูกนั่น ผู้เขาเชื่อเฮาเขาก็ถูก ผู้ใดเขาบ่เชื่อเฮา
ผู้บ่เชื่อก็บ่
แม่น บาดนี้แม่อุดรก็ซื้อบ่ได้ บาดนี้บ่าวบ่ได้ขึ้นไปอุบลแม่นบ่
ครับ
จันจิรามาถ่ายอยู่บ่ล่ะ
มาอยู่นี่เด้
ใส่ละเขาตัวไหน โอ้
นี่เขา
บาดนี้ไปอุบลแม่นบ่
ครับ
อันจันจิราได้โทรไป แม่ พอดี อันหยังก่อ
เบิกทรัพย์
เบิกทรัพย์
เบิกทรัพย์ เบิกทรัพย์นาคีโทรไป แม่ ว่าซั่น แม่อยู่บ้านบ่ โอ้ย แม่ก็บ่ได้อยู่บ้านแล้ว ว่าซั่นว่า เอ้า แม่อยู่ไส อยู่อุบล ว่าซั่น เออ โอ้ย ไปหาแม่บ่ได้แล้วเนาะ บาดนี้เพิ่นว่า เอ้า คันไปบ่ได้ สิไปไส
อยู่ไกลเนาะ
เออ สิไปหาจันจิรา เพิ่นว่า
เออ
เออ จันจิราก็โทรไปบาดนี้ ไปหาก็ไปตั๊ว แทนที่เพิ่นสิว่า ก็บ่ว่าเด้ เอ้า แม่อุดร ให้ถ่ายคลิปได้บ่ ก็บ่ว่าเด้
ย่านยากเนาะ ไปงานศพแหม
อันยากจังได๋ก็ถามมึงก่อนว่ายากบ่
ยากก็บอกได้แม่นบ่
เออ ก็สิออกมานั่งเว้าข้างนอกให้น่ะนะ
เออ
บาดนี้อัน ก็เลยโทรหาจันจิรา จันจิรา อิหยังแม่ อันนาคีสิไปหาเด้อ ว่ามาหาแม่บ่เห็น เพิ่นก็บ่ขอเลขแม่ได้ อันจันจิราเอ้ย เพิ่นได้ว่าไปหาจันจิรานั่นล่ะ ว่าซั่นดอกว่า บาดนี้
มันออกตัวใดคะงวดนั้น
เอา มันก็ออกอัน 481 หั่นตั๊ว
โอ้ สามตัว
สามตัวตั๊ว บาดนี้ก็ต่อ
สัมภาษณ์ก็เกรงใจว่า
ต่อมาอีกเลยบาด ต่อมาอีก งวดที่หลังมาอีกแม่นบ่
ครับผม
เจ้าของน่ะฝันว่าเจ้าของน่ะเป็นทอง
โอ้ โตเป็นทอง
เออ โตเป็นทอง
ฝันดี
ว้าย กูคือมาเป็นทองวะ ว่าซั่นว่า ไปดึงออก เอ้า เป็นทองได้จังได๋ ก็ดึงทองออกน่ะ เอ้า มันคือบ่ออก ดึงทองออก มันคือบ่ออก ว่าซั่นได้วะ เจ้าของก็ไปซื้ออยู่ พ.ศ. เกิดนั่น อันหนึ่ง อันอิหยังก็ 2509 นะ พ.ศ. เกิดน่ะ ไปดึงอยู่ แต่ว่าดึงลอตเตอรี่ มันบ่ออก บาดนี้ก็ไปดึง บาดนี้ก็ไปซื้อ ก็ไปดึงลอตเตอรี่อีก อันอิหยังก็ 6662 น่ะก็มีได้ มันก็เข้าได้สามตัวน่ะ อยู่อุบลน่ะ บาดนี้เจ้าของนั่นว่า ก็ไปดึงลอตเตอรี่ 662 น่ะ มันบ่มี ก็คันดึงได้ก็ได้อยู่แม่นบ่ แต่ว่ามันหั้นบ่ได้เงิน มันบ่ถืกหกโตเด้
เออ รางวัลที่หนึ่ง
เออ มันบ่ถืกหกโตเด้ มันก็อันบาดนี้ป้าแววมาเบิ่งแม่นบ่ ท้ายมันน่ะ บอกหลานได้บาดนี้ เออ แม่ป้าถืกรางวัลที่หนึ่ง แม่ป้าสิให้ดอกเงิน ว่าซั่นว่า บาดนี้ก็ไปดึง ดึงมา บาดมันออกลอตเตอรี่ล่ะ มันบ่ออกหกโตเด้บาดนี้
ค่ะ
เฮาไปซื้ออันนั้นก็บ่ได้ มันบ่มีผู้ใดขาย บาดเฮาก็ดึงลอตเตอรี่มา เดี๋ยวมาแนมเบิ่ง เฮ้ย ลูก ว่าซั่นดอก หลานก็อยู่หั่นล่ะ ว้าย แม่ป้าถืกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> เออ กูสิแกล้งลูกนะบาดนี้ ว่าซั่น <laughs> บาดนี้น้องสาวมันออกมาเห็นเนาะ เฮ้ย เพิ่นว่า
เออ
ใส่ว่ามึงถืก เอามาเบิ่งดู
เออ
ดีใจผู้เดียวเบิ่งดู บาดนี้เขามาเบิ่ง สบ้า เพิ่นว่า เป็นบ้าแท้เนาะ เพิ่นว่าซั่น เพิ่นว่า เอ้า เป็นบ้าจังได๋ กูถืกอีหลีได้เด้ ว่าซั่นได้ ยังว่าเจ้าของถืกรางวัลที่หนึ่งน่ะนะ
เออ
เอ้า กูถืกรางวัลที่หนึ่งคือเป็นจังซี่วะ ยังว่าอยู่ได้ว่าเจ้าของน่ะ บาดนี้น้องมาเบิ่ง เฮ้ย เพิ่นว่า ถืกแค่อันสามโต สองโตมันบ่ถืก มึงเว้าเฮ็ดหยัง เพิ่น
มันถืกท้ายสามตัว
มันถืกท้ายสามตัว
มันบ่ฮอดหกตัว
มันบ่ออกหกตัวนะ อ๋อ เฮ้ย เจ้าของถืกว่าถืกรางวัลที่หนึ่งอยู่ไส เพิ่นว่า
เออ
เออ โอ้ย กูก็ว่ากูถืกเนาะ <laughs> อายหลานบาดนี้
บาดนี้
อายหลานกับอันน้อง อันลูกไผ่นะ
เข้ามาหลายงวดแล้วสาม
เออ ตัว เข้ามาแต่พู้นน่ะ หลายงวด ไปถืก ไปเข้าอุบลสองงวด
งวดนี้ สองเทื่อ แคนแคนเด้อบาดนี้ฝันจังได๋
เออ งวดนี้ฝัน ฝันนี่ล่ะ ฝันว่าขับรถ
จ้า
เอาเลขนี่ไปเสี่ยง แล้วฝันว่าขับรถ ขับรถลงห้วย
ค่ะ
88 นะ เลขท้าย 88 นะ เออ
ฟังเอา
ขับรถลงห้วย มันสิลงข้างล่างว่าจังนี่ ขับรถลงห้วย
88 เออ
เออ บาดนี้ขับขึ้นเทิงบาดนี้ เอาไปฮอดห้วยมันว่ามันก็จุดชะงักจังซี่นะ
เออ
ถนนบ่มีหม่องไป เอา ถนนคือบ่ไป บาดคือบ่มี มันคือสั้นขึ้นจังซี่บาดว่าซั่น เอา กูสิขับไปจังได๋ บาดก็ย่างซ้ายย่างขวาอยู่ กูไปจังได๋บาด มันสิขึ้นได้จังได๋บาดนี้ว่าซั่น บาดนี้ขับรถขึ้นติบาด เอา เป็นไดเป็นการขึ้นบ่ได้ก็ต้องขึ้น แต่ว่าขาไปก็ปื นปืนปืนอยู่หั่นน่ะรถนั่น มันสั้นเนาะ มันก็ขึ้นยากเป็นบางเทื่อบ่ ขึ้นได้ตั๊ว
สิบ่ออกซะบ่
ขึ้นได้ บาดนี้เราขึ้นไปปุ๊บ มันจั่งลาบจั่งซี้ได้บาด ขึ้นไปถึงแล้วก็ลาบจั่งซี้ได้บาด คนเนาะ คนคือหลายแท้บาดนี้ว่าซั่นเด้ เขาโดยขนมตั้งเป็นแถวอยู่ตาขนมน่ะ บาดนี้ผู้หญิงผู้หนึ่งก็แล่นมา เฮ้ย จะมาแล้วบ่ เพิ่นว่า มาแล้ว เอา ข้อยดึงลอตเตอรี่ไว้อันนั้นเด้อ เจ้าถืกรางวัลที่ 2 ว่าซั่นว่า เอารางวัลที่ 2 อยู่ไสบาดนี้ตัวว่า ไปเบิ่ง ไปเปิดเบิ่งรางวัลที่ 2 ก็บ่ได้กินขนมดอก ไปเบิ่งรางวัลที่ 2 ก่อน เอาโดดฮัดห่อใส่ผู้น่ะ ไปเปิดเบิ่ง เอา มันคือว่าแม่นลอตเตอรี่ละบาดนี้ว่าซั่น เอาผู้ออก มันก็เป็นเงินใบ 50 นั่นน่ะ
ครับ
อันนั้นมันเป็นเงินใบ 50 ตัวฝันนี่ บาดนี้เจ้าของนั่นมัก 167 นี่ล่ะ มักหลาย 167 นี่ เออ
มัก
167
มักตัวไหนนะแม่
167 กับ 88
167
นี่ล่ะ
มักหลาย
167 กับ 88 มักหลายบ่แม่
ฮะ
หลังจากนั้นฝันดีบ่
เออ ก็ 167 176 นั่นล่ะ นั่นล่ะ เลขตัวนั้นล่ะ ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
เอา ตอนนี้แม่กำลังจะทำพิธีอะไรครับผม
แม่กำลังอันบอกเทวดาเพิ่นตัวว่าลูกสิมาถ่ายทำ
โอ้
เว้าอีหยังออกไปก็ให้ถืกเด้อ ให้ถืกตัวนี้ แม่ว่าจังซี่
ครับ
ให้ลูกดังระเบิดได้ดูจักเทื่อแน่ว่าซั่นดอกว่า
ก็คือว่าวันนี้แม่เรียกทางช่องมาคือว่า
เรียกทางช่อง
จะฟันธงใช่ไหมครับแม่
เออ
จาก
บาดนี้ เออ บาดนี้ก็ต่อมามันว่าเป็นทองน่ะ ก็ซื้ออันน่ะ 109 อันน่ะ มันบ่ออก 509 น่ะนะ มันบ่ออก มันบ่ออก บาดแม่กลับมาแต่อุบลพี้ มันจังมาออกนี่แหม มันจังมาออก 09 นำก้นนี่แหม มึงหั่นน่ะ เข้าใจบ่ งง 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 <laughs> มันน่ะมาออกอัน ว่ามันก็มาอันออกสามตัวน่ะหลายเทื่อแล้ว
ครับผม
โอ้
มันก็มาออก มันออกสามตัวน่ะ มันมาออก 662 แล้วก็มาออก 481
ครับ
ไปขาไปอุบลเด้
ครับผม
มานี่กลับมา ก็มาออกอีก 116
เออ
บางก็มาออกอีก 690
ออกสามตัวหลายงวดแล้ว
ออกสามตัว มีแต่สามตัวล้วนๆ
ส่วนมากกัน
ส่วนมาก เออ
เป็นเลขฝันเลย
มีแต่เลขฝัน ออกมาสามงวด
โอ้
แต่ว่าบ่ทันได้เงินจักเทื่ออยู่นี่ เฮ็ดจั่งใด จั่งว่ามาถามอีซี่ก็ว่า เอา บ่ได้ซื้อได้แม่ ไปว่า เอา คือว่า
แม่นแล้ว บ่ได้ออกทางช่องหนูเนาะ
เออ
16 นะ แม่บอกเขาเจ้าอัน
แม่บอกแต่ FC เนาะ
ในไลน์
ในไลน์ในกลุ่มแม่เนาะ
ก็ว่าบ่ได้ซื้อ
ออกทางช่องอะ
ออกทางช่องจั่งใดก็บ่มาถ่ายจักเทื่อ เอิ้นมาถ่ายก็บ่มาถ่ายผู้ใดก็
โอ้ย อยู่อุบลนู่นเนาะ
อยู่บ้านนี่ก็บ่มา เอิ้นจั่งใดก็บ่มา จันทิราอยู่ใกล้ก็แทนที่สิแล่นมา
มื้อเลขออกเนาะวันศุกร์ละหก
เออ น่า
เอา มื้อนี้แม่ฟันตัวใดก่อน
ก็ฟัน 167 นี่ล่ะ
แล้วก็ล่างเด้
ก็ล่างก็ 88
มักที่สุดแล้ว
แม่มัก มัก มักที่สุด
โอ้
เออ
โอ้ ก็คือชุดนี้เป็นชุดฟันธงเลยนะแม่เนาะ
ฟันธง ฟันธง
คันถืกนี่แม่อยากให้ อยากเฮ็ดหยังก็จ้า
อยากให้ปูนี่ล่ะ ปูพื้นนี่ล่ะ
เทพื้นบ้าน
เทพื้นบ้าน เฮ็ดกระเบื้องให้นั่งดีๆ หม่อง
ห้องสวดมนต์
สวดมนต์ไหว้พระภาวนานี่นะ
โอ้ มื้อนี้แม่พามาไหว้บ่จ้า
เออ คันถืกสามตัวนี่อยากรื้อฮอดสังกะสีออกเฮ็ดให้ใหม่พุ้นแหล้ว
เนาะ
แม่น
สังกะสีก็อันเด้
เออ สิให้เฮ็ดให้
สังกะสีก็มุงหัวพี่น้อง
มุงหัวจังซี่ล่ะ ก็เลยขอเพิ่นนี่ล่ะ ขอเทวดานี่ล่ะ อยากเฮ็ดใหม่ก็สิได้เฮ็ดกว้างขวางอีกกว่านี้กว่าเก่าคันได้นะ
เอาให้แม่ทำพิธีก่อน
แต่ว่า
แม่เฮ็ดพิธีแล้วบ่นี่
ก็เฮ็ดพิธีได้ แม่ไหว้แล้วเด้ว่าหั่น
ไหว้แล้วบ่ครับ
ไหว้แล้ว
เอ้า
ไหว้
ไหว้แล้วล่ะ เพิ่นฮู้แล้ว แม่ไหว้ซุมื้อซุเว็นซุคืนซุวัน เพิ่นฮู้แล้ว เพิ่นแฮงมาบอกว่า เพิ่นแฮงบอกว่า เพิ่นแฮงให้ร่ำให้รวย
ขอปู่ให้เอฟซีถืกนำแม่ได้รอบนี้
เอา ก็ขอเพิ่นน่ะล่ะ ให้ถืกให้ดังระเบิดเด้อ ให้เอฟซีดังระเบิดเด้อ แม่ว่า
ขอออกกล้องเลย
โอ้
เขาสิบ่เชื่อ
เออ สาธุ อีพ่อเอ้ย คุณพ่อคุณแม่ ผู้บังเกิดเกล้า สาธุเด้อ ลูกเต้าขอพึ่งบารมีเด้อ บาดนี้กะพ่อแก้วแม่แก้ว พระประธานด้วย พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ อีพ่อเทวดา แม่เทวดา พระอินทร์ พระพรหม ทั้งสามโลกสามพิภพพุ้นล่ะ ซอยลูกซอยเต้าเด้อ ให้มันดังระเบิดเด้องวดนี้ ขอนิมนต์เด้อ ปู่ดีกับเพิ่นก็อยู่นี่คือกันเด้ ทุกตนทุกพระองค์อยู่นี่คือกันเบิดนั่นล่ะ ไปเด้ออีพ่อ ให้มันดังระเบิดเด้อ 167 เด้อ กับ 88 ให้เอฟซีถูกทั่วโลกเด้อ เมื่องวดวันที่ 1 นั่น พระเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ
สาธุ เอฟซีทั้งบ้านก็สาธุเอาเด้อ
เออ สาธุเอาเด้อ
พาเข้าห้องพระ
พาเข้าห้องพระ ให้ร่ำให้รวยได้บาด ขอได้ได้บาดนี่ อย่าว่าบ่ถืกได้ ให้ดังระเบิดได้บาดนี่ อย่าตั๋วเพิ่นหลายเทวดานั่น คันเฮาบ่ตั๋วมันก็ต้องได้ คันเฮาถืกอยู่ว่าอันบ่ถืกนี่มันบ่ได้ได้ อย่าตั๋วเพิ่น อย่าสิเป็นปลานับค่า อันอิหยังก็ ปลาเน่าค่าของเบิดได้ มันบ่แม่น
ค่ะ
แบบนี้ต้องใจให้มันกว้างขวาง
เนาะ แม่ได้มาไหว้เนาะ ได้ซื้อผลไม้ขึ้นไหว้เนาะ
ก็บ่
ก็คือว่าแม่ วันนี้แม่ฟันธงเลย
ก็แม่ฟันธงอันละ
176 167 กับ 88 เหรอครับแม่
แม่น
ชุดเต็มก็สามารถกลับไปดูใน
จ้ะ กลับไปดูชุดเต็มได้
คลิปเต็มได้
อันท้ายแต่ต่องวด
ครับ
คันผู้ใดสงสัยก็เข้าไปเบิ่ง แม่นบ่
ครับ
เออ เข้าไปย้อนเบิ่งก็ได้ อย่าถิ่ม เอากับผู้มีบุญวาสนาเด้อ
โอ้ ครับผม เอามาดู
อย่าถิ่ม ให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อ
อย่างเนาะบาด
ล่ะ อันนี้มันเป็นหิ้งพระ
โอ้
อันนี้มันเป็นหิ้งพระมันก็ธรรมดา
ครับ
ก็บ่ให้ว่ากัน เพราะว่ามันเป็นหิ้งพระของผู้ข้าเอง ผู้ข้าก็ต้องเอาเพิ่นมานั่งนำ มาอยู่นำ ผู้ข้าก็คารวะเพิ่น
แม่อุดรนี่สวดมนต์ประจำ
สวดมนต์ประจำ ปฏิบัติ
แต่กี้คือกัน ปฏิบัติในป่าเลยบ่จ้า
แม่น ปฏิบัติในป่า
โอ้ย ก็เลยออกมา เว้าให้ฟังแหน่ ไปอยู่จั่งใด
ไปอยู่ในป่าก็มีแต่ยุงแล้ว เฮ็ดยามนี้แฮงยุงหลายแล้ว
โอ้
ไปอยู่ในป่ามันก็ม่วน
ป่าช้าหรือว่าจั่งใดจ้า
ป่าอันดงดิบพุ้นแหล้ว ป่าดงดิบ มีแต่ป่า มองเห็นดินก็บ่เห็นแล้ว ป่าหลายหก มีฮอดงูใหญ่พุ้นแหล้ว งูใหญ่ งูหยังพุ้นแหล้ว
งูก็ออกมาหาเลย
แม่น ยามวันพระเพิ่นก็เป็นแสงออกมาให้เบิ่งพุ้นแหล้ว ผู้ใดอยู่ได้ก็อยู่ อยู่บ่ได้ก็เถิบออกมาแล้ว ยามมื้อคืนก็มาแซวแซวอยู่หั่นแหล้ว ในป่าน่ะ ก็อยู่ได้ได้ล่ะ ก็อยู่กับลูกนั่นล่ะ สองคน ยามมื้อคืนมา อย่าปาก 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 <laughs> อันเพื่อเข้าห้องน้ำก็ซึมเอา อย่าเว้าแฮงเด้อ เข้าห้องน้ำซึมเอาไป มันอยู่ในป่าเนาะ ย้านเขาไปไต่กบไต่หนูไต่เขียดไต่หยังเห็นเฮาอะนะ เฮาไปนอนอยู่ในป่ากับลูกน่ะ อยู่กันสองคน อย่าปาก อย่าปาก อย่าให้ กางมุ้งแต่เว็นๆ พุ้นให้ลูกนอนนั่น บ่มีอันหลังคาดอก ฝนตกจังซี่ก็บ่เปียกได้ ก็ถามเบิ่งติ อาจารย์ธิดากับอันจุฑาทิพย์
ผ้าลาย ฝนตกก็บ่เปียก เอาผ้าลายมุง
เอาผ้าลายมุง เนี่ย ปกใส่อันหนาจังซี่ ไปอันหยังก็อันถุงพลาสติกสั้นๆ น่ะ ปกใส่อัน เอาปกมุ้งนะ ใส่หน้าไว้จังซี่ ย้านมันย้อยใส่ตาใส่หมวกเพิ่น อันหยังว่า ก็อยู่ได้ได้ล่ะพี่ บัดหาออกมาข้างนอกน้ำเพียงหัวเข่าพี่ได้ แต่ว่าผ้าห่มบ่เปียกได้หม่องนอนน่ะ
ค่ะ
เออ ก็อยู่ได้อยู่ อันนี้ว่าเงิดบ่ซะ นอน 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 ถืกกันบ่ มันถืกบ่
มาอีกแล้ว
มาอีกบ่ เออ ถืกมันบ่ ถืกบ่ ถืกบ่อีลูก
บ่หันเพิ่นบอกเนาะ เพิ่นบอกเลขเนาะ
เพิ่นบอกได้บ่หันน่ะ นี่มาอีกแล้ว เออ เพิ่นว่า เย็นบ่ เข้าเด้อนี่เด้อ ให้เข้าเด้อ สิกินขนม ไอ้บ่มีตา
ก็เป็นเด็กน้อยแม่ก็พาปฏิบัติมา โอ้ย ยากไป
ลำบากกัน
ลำบาก ยาก โอ้
ลางเทื่อยามบักพีพวน แม่อุดรก็ขึ้นต้นบักพีพวนผู้ใดอยู่เทิงปลายไม้
บ่ได้นอนเฮียนดีๆ นำเขาเจ้าจักเทื่อดอก
มันเลยลูกกันมา แม่
โอ้ เพิ่น เลขของคุณแม่ให้คือ 1
ใส่แล้วมาเป็นยก นี่เด้นี่เด้
นะครับ
เอา
176 ยก นะครับเนาะ
โตแม่ฟันธงแม่เตียวได้นี่ คันผู้ใดบ่มักในนี่ไปเบิ่งคลิปย้อนหลัง
ไปเบิ่งย้อนหลัง
เป็นแนวทางนะแม่เนาะ
คันบ่มักในนี่ก็ไปเบิ่งย้อนหลัง ให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อ ไปซื้อทันบ่ล่ะบาด เอาไปซื้อ
อันนี้
ไปดึงลอตเตอรี่ไว้ได้บ่นี่
88 นี่ที่มาคือแม่ฝัน
ฝันขี่เทิงรถนั่นล่ะ 88 รถอันสองแถว
เป็นหมายเลขรถเนาะ รถ
หมายเลขท้ายรถเขานั่นล่ะ โอ้ย มันคือจอดไว้ง่ายแท้ว่าซั่นได้ เบิ่งกูขับเบิ่งดูว่าซั่น บ่มีผู้ใดขับเนาะ ขึ้นขับเองเลยล่ะว่า เก่งเลยล่ะ ขับได้แล่นขึ้นรถ ลงห้วยขึ้นห้อง
อันนี้คือตัวเน้นพิเศษแม่นบ่จ้า คุณแม่
แม่น แม่น
แต่ว่าคันผู้ใดบ่มักก็กลับไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นปล่อยสำรองมาหลายตัว
ปล่อยสำรอง
88 นี่คือคุณแม่มั่นใจพิเศษ เพราะว่าไปเห็นเมิ่งเกิ่งแดงจึ่งครึ่งเลยบ่แม่
แดงจึ่งครึ่งเลย ก้าวขึ้นเลยนะ
อยู่ไสก่อ
อยู่รถสองแถว
โอ้
เขาจอดเพราะไว้ก้าวขึ้น วันก้าวขึ้น เอาคุยขับไปไสวะ ขับลงห้วยแล้วแม่ ขับลงห้วยบัดนี้ก็ขับขึ้นเทิง
แม่ทางนี้นะ
ขับขึ้นขับลงแดงจึ่งครึ่ง
ขับขึ้นขับลงบาด เอากูขี่รถคันไหนล่ะบาดเนี่ย จะได้หมายเลขอีหยังล่ะกูขี่เลย
ไม่เห็นครับ มันมืด เอาเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรอบนึงนะครับผม
เดี๋ยวเปิดไฟให้มันมืดนะ
มันหลายกล้องเนาะ
ไฟบ่มีเลยอยู่นี่นะ
ครับ มันหลายกล้องเนาะ เอาฟังเสียงนะครับ 176 กับ 88 นะครับผม
176 กับ 88
176 กับ 88 นะครับ บางท่านอาจไม่เห็นเนาะ 176 กับ 88 นะครับ
เออ
มันมั่วเด้อ อัน
มันมั่ว
สะท้อนแสงเด้อ
เห็นบ่
เดี๋ยวเปิดไฟอันใส่ เออ
176 กับ 88 นะครับผม สำหรับ FC ที่ไม่เห็นเนาะ มันมืดนะครับผม มันไม่มีไฟนะฮะ
นี่ห้องพระแม่อุดร อ้าว บ้านแม่อุดร แม่บ่ได้ใส่ไฟบ่
บ่
บ่มีไฟ
บ่มีไฟ บ่มีไฟเฮ็ดให้เนาะ ก็มีแต่ผู้หญิง ก็ไปซื้อแต่ปลั๊กมาเสียบแจ็ค
อ้าว บาดนี้
ก็คนมีแต่ผู้หญิงเนาะ เฮ็ดหยังก็บ่เป็นแล้ว อาจารย์ว่ายายลูกทุกคนนี่ล่ะถืกรางวัลแล้วมาซอยแน่ว่าซั่นดอกว่า
สามตัว
สามตัวให้
กี่งวดติดแล้วแม่นี่
กี่งวดบ่มาแต่อุบล จันจิราจักงวดแล้ว
สามงวด
เอาลงแล้วแม่ เอาลงเลยครับเอาลงเลยครับ
เครื่องนี้ไม่ได้เลย
เห็นว่าน่ะ เห็นว่าน่ะ
แม่เอาลงเลยครับ เอาลงเลย
เอาลงได้บาดนี้
เอาลงก็ลง
โทรศัพท์ร้อนเกินไปว่าซั่น ตัดออกซะ
อีหยังก่อ
โทรศัพท์
โทรศัพท์มันฮ้อนเด้งออก
มันคือเด้งออก มันครึ้มอยู่ โทรศัพท์บ่ได้ไปตากแดด มันก็ยังเด้งออก
มันฮ้อน
วันนี้ FC ไปไหนหมดเนาะ วันนี้ FC หายไปไหนหมดเนาะวันนี้
เอ้า หายไปไสบาด
เอ้ย